สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมารินไปเที่ยวกับเพื่อนซีนะคะ น้องโรสค่ะมาวันนี้ก็นั่งเครื่องเล่นกันด้วยนะคะ มาชมความน่ารักของน้องมารินและเพื่อนโรสกันเลยค่ะ
เก่งจังเลยขี่ม้าแล้ว ร้องเพลงอะไรอะร้อง ร้องเพลงอะไรคะ
ขับรถไฟให้เพื่อนโรสนั่งด้วยนะคะ
มารินคะมองทางด้วย มารินขับรถไฟมารินต้องมองทางด้วยนะคะ
แล้วก็มาขับรถยนต์ให้เพื่อนโรสกับแม่มิวนั่งด้วยค่ะ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย